สวัสดีครับ วันนี้ผมเฉลิมชัยถึงดีนะครับ ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต3นะครับ มาแจกโปรแกรมสร้างใบงานอีกแล้วนะครับ เป็นโปรแกรมสร้างใบงานคณิตศาสตร์ แล้วก็จะแนะนำวิธีการใช้งานไปในตัวด้วยเลยนะครับ เอาเมาส์มาคลิกขวาที่ไฟล์ที่ผมแจกให้นะครับ เป็นไฟล์บีบอัดนะครับ หรือไฟล์ WinRAR นะฮะคลิกขวานะครับ บนไฟล์ตัวนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคุณครูจำเป็นจะต้องมีไลน์ในคอมพิวเตอร์นะครับ เปิดไลน์ในคอมพิวเตอร์แล้วดาวน์โหลดมานะครับ คลิกขวานะฮะเลื่อนมาที่ extract here นะครับ extract here นะครับ จากนั้นคลิกที่ extract here นะครับ ไฟล์จะถูกแตกออกมาหรือหลุดออกมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือโปรแกรมสร้างใบงานคณิตศาสตร์เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ วิธีใช้งานนะครับไม่ยากนะครับ คลิกขวามาดูที่ Open with นะครับ ตรงนี้นะฮะคลิกขวาที่ไฟล์ที่แตกออกมาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็คลิกที่ Open with นะฮะเลื่อนมาที่ Adobe Flash Player นะครับ ตัว Adobe Flash Player นะครับ เครื่องบางท่านมีอยู่แล้ว บางท่านยังไม่มีเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดมาติดตั้งจำเป็นจะต้องใช้โปรแกรมตัวนี้เปิดโปรแกรมสร้างใบงานนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเปิดออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเมนูเลือกโจทย์นะครับ เลือกโจทย์ยากง่ายนะประมาณนี้นะครับเลือกโจทย์แล้วง่ายผมเลือกเลข2แล้วกันนะ ง่ายที่สุดนะฮะคลิกที่เมนูนี้นะครับ x 2หรือคูณ2นะครับ ก็จะได้ใบงานนะแบบนี้นะเห็นไหมครับ คุณครูสามารถสั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ ไปที่ปุ่มพิมพ์ตรงนี้นะฮะเนี่ยหรือจะเปลี่ยนโจทย์ตรงนี้นะครับ change change นะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูนะครับครับ เปลี่ยนได้แล้วอันนี้ก็จะสามารถสร้างใบงานให้เด็กนักเรียนเอาไปใช้งานได้โดยสั่งปริ้นตรงนี้นะครับ พอคลิกปริ้นก็จะเด้งไปที่เครื่องปริ้นนะครับ คุณครูก็ไปเลือกเครื่องปริ้นแล้วก็สั่งปริ้นเลยนะครับเลขที่ 1 อาจจะใช้โจทย์ตัวนี้ เลขที่ 2 โจทย์ตัวนี้ เลขที่ 3 โจทย์ตัวนี้นะครับ เด็กนักเรียนทั้งห้องอาจจะได้โจทย์ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือข้อดีของการเปลี่ยนโจทย์นะครับ ถ้าอยากจะเพิ่มความยากนะฮะคลิกที่เมนูแล้วก็มาคลิกที่คูณ5นะฮะจำนวนตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็เปลี่ยนโจทย์ได้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือโปรแกรมสร้างใบงานที่เอามาแจกนะครับ อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคำแนะนำในการใช้โปรแกรมสร้างใบงานขอบคุณครับ